สวัสดีครับ พบกับโจ้อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราจะมาตรวจรถนะครับ เป็นรถรุ่น MG HS PHEV นะครับ สีขาวของพี่รุ้งนะครับนะฮะคันนี้ลูกค้าเดินทางมารับเองนะครับ ถึงโชว์รูมของเรานะฮะ พามาชมก่อนนี่ เป็นรถสีขาวนะครับ นะฮะตอนนี้เราติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับนะฮะเราพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้า พรุ่งนี้นะครับนะฮะคันนี้จะเป็นรถของพี่ลุงนะครับตัวนี้เราติดฟิล์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของ ไฮคูนะครับผมนี่นะฮะหล่อๆแบบนี้เลย นี่นะฮะแต่ตัวนี้เรากำลังชาร์จไฟให้อยู่นะครับนะฮะ นี่ ฟิล์มตัวนี้เราติดให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ บานหน้าหกสิบนะครับรอบคันแปดสิบนะฮะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมนี่นี่แบบนี้เลยนะครับ หลังคาเราให้เราติดให้แปดสิบนะครับผมนะฮะนี่นะฮะตัวนี้เราตรวจความเรียบร้อยนะครับนี่ รถสวยนะครับรถสวย ตอนนี้รถเรายังไม่ได้ล้างนะครับนะฮะรอรอเจ้าที่ล้างให้พรุ่งนี้พร้อมส่งแน่นอนนะครับนี่ ไฟสวยนะครับ นี่นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปลั๊กอินตัว อ่านี่ตัวนี้นะฮะที่อยากได้รถนะฮะเรามีรถพร้อมส่งมอบนะฮะเป็นรถใหม่นะครับย้ำว่าเป็นรถใหม่นะครับผมนะฮะนี่เรามีรถที่จอดรออยู่ที่จะส่งมอบหลายรุ่นหลายคันเลยนะครับนี่ ตัวนี้ได้เป็นสต็อกนะครับที่เป็นรถรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะฮะนี่อย่างเช่นคันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ นี่อันนี้สีขาวนะฮะภายในก็จะเป็นสีสี two-tone นะครับผมนะฮะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสีดำ นี่สีดำนะครับสีดำภายในก็จะเป็นสีดำนะครับนะฮะแล้วก็จะมี อีกสีนึงก็จะเป็นสีเทานะฮะสีเทาภายในดำนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถนะครับไว้ใช้งานเรามีรถหลายรุ่นเลยนะครับคนที่อยากทดลองขับก็สามารถนัดคิวได้เลยนะครับผมนะฮะสนใจก็อย่าลืมทักหาโจ้ได้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ